สวัสดีเจ้า มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า Karnda มาอีกแล้ว วันนี้จะพาทุกคนมาตวงข้าวใส่กระสอบเจ้า ตักข้าวใส่กระสอบก็ต้องมีการตวงเนาะ แต่บ่รู้ว่าทางอื่นเป็นตวงกันก่อนนะ แต่บ้าน Karnda นี่จะมีการตวงข้าว ก็จะตักใส่ปี๊บ ก็จะนับใส่กระสอบ กระสอบละสามปี๊บเจ้า ก็ประมาณได้ว่ากระสอบละสามถังเนาะ เพราะว่าทางบ้าน Karnda นี่เป็นจะนับเป็นถัง เวลานับว่าปีนี้ได้ข้าวเท่าไร ก็จะนับเป็นว่าได้กี่ถังนี่นะเจ้า แต่ทางบางที่เพิ่นก็จะนับเป็นกระสอบเนาะ นับเป็นกระสอบ นับเป็นถุงปุ๋ย แต่ของบ้านการนี่จะนับเป็นถังเจ้าเนาะ ว่าได้กี่ถัง ได้หนึ่งร้อยถัง ได้สองร้อยถังนี่นะเจ้า ก็นับตวงใส่กระสอบปุ๋ย กระสอบละสามปี๊บ สามถัง แล้วก็ใช้ตอกมัดเจ้า นี่ก็ช่วยกันเจ้า ช่วยกันตักใส่กระสอบเนาะ ขอบคุณทุกคนนะเจ้า ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูเนอะเจ้า ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นการพากย์เสียงใส่เอาเนาะ เพราะว่าตอนตีทำงานนั่นบ่ได้ บ่ได้บรรยายเจ้า บ่ได้บรรยายเนาะ อันนี้เป็นการพากย์เสียงบรรยายเอา เอาทีหลังเนาะเจ้าเนาะ ช่วยกันต้อมต้อมผ้า ที่อื่นทั้งไหนเป็นตักกันยังไงเจ้า เห็นวันนั้น เห็นบางคนบางที่เนาะ เพิ่นก็จะโกยโกยใส่กระสอบเลย เอาแบบเต็มกระสอบว่าเนาะ เอามัดได้ว่า แต่บ้านการนี่จะตวง จะทำการตวงเพื่อที่จะนับว่าได้เข้าเท่าไหร่ ทำเหมือนกันก็เจ้า ทำเหมือนกันก็แดดก็ร้อนร้อนนะเจ้า อันนี้ก็เป็นคลิปเก่านะเจ้า เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายไว้แล้วก็ยังไม่ได้ลงเจ้า วันนี้ก็ขอเอามาลงให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะเจ้า ในคลิปมีไฟพ้องก็ดูเอาเน้อ ก็ปีนี้ก็ได้ข้าวบ่เยอะเจ้าได้ข้าวน้อยเดียวเนาะ เพราะว่ามันก็ถือว่าเกือบแล้ง แต่ก็บ่ถึงกับแล้งเลย มีการได้สูบน้ำใส่อยู่นะเจ้า แต่ว่าสูบใส่ครั้งเดียวเนาะ อันนี้คือข้าวเหนียวนะเจ้า ส่วนข้าวเจ้าได้เก็บเกี่ยวไปก่อนหน้านั้นแล้ว ข้าวเจ้าได้ทั้งหมด หกสิบถังเจ้า ได้หกสิบถังเนาะ ข้าวเจ้าปลูกประมาณหนึ่งไร่เจ้า หนึ่งไร่ได้หกสิบถัง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่ที่ทำนี่สี่ไร่เจ้า ข้าวเหนียวสี่ไร่ ก็วันนี้ก็ข้าวทั้งหมดวันนี้ที่ได้ข้าววันนี้ก็คือ ประมาณร้อยสามสิบถังเจ้า ได้ประมาณร้อยสามสิบถังเนาะ ที่เราก่อกันวันนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะเจ้า ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ตัวนะเจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่า karnda จะพาไปทำอะไรนะเจ้า คลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ตัวนะเจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเน้อเจ้า
น้ำอยู่ไหนนะแม่